สวัสดีค่ะ แอมค่ะ วันนี้นะคะ แอมก็ก้าวผ่านบันไดมาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากพี่น้องทางบ้านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ แอมจะทำให้เต็มที่ค่ะ
คนที่ห้านะคะ
คนนี้จะยอมไหมไม่รู้นะต้องถามก่อน
จะยอมหรือไม่ยอมก็ไม่รู้วราพร
ยอมเขาหรือไม่ยอมเขา
ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอม
มั่นใจอยู่วราพรสองดาวนะคะ ก็เป็นแชมป์มามาถึงรอบนี้
คราวที่แล้วคราวที่แล้วเขาเอาเพลงเพลงที่มีเป็นการแหล่
แหล่ค่ะใช่
คราวนี้ล่ะ
คราวนี้เอาเพลงกราบเท้าย่าโมค่ะ
เปลี่ยนเลย
ช้า
เปลี่ยนเลย
เพลงประจำถือเป็นเพลงสูตรในการประกวด
เคยใช้ประกวดร้องเพลงค่ะ ก็เลยเอามาประกวดร้องเพลงอีกรอบค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกราบเท้าย่าโม
แอมวราภรณ์ วังพรม รอบที่แล้วสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยไพเราะเพราะพิง ในเพลงแหล่สีกาสั่งนาคจนเตะตากรรมการให้เข้ามาสู่รอบนี้ วันนี้เธอจะเข้ารอบชิงชนะเลิศหรือไม่ไปดูกัน
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แค่ บาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพร แม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้ลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดเพลวไม่สิ้น ซอกหน้าจูบดิน เบื้องบาทยา ตน คุณย่า โม เหมือนดังร่มโพ พงาดคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือ ใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหว้ใครบนได้ ดังอธิษฐานสองมือกราบลง ที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโมแต่เล็กจนโต เห็นยา ตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานยา โม
ถูกใจคณะกรรมการขนาดไหนครับพ่อ
โอ้ฟังแล้วชื่นใจสำเนียงเสียงเอื้อนเอ่ยเพราะพริ้งจังหวะอักขระร้องได้ดีมากลูกนะก็มันจะมีคำอ่อนล้าไปบ้างเป็นบางคำนะตัวขึ้นอันแรกเลยเนี่ย พอฟังดูแล้วเหมือนมันจะค่อมๆจังหวะไปนิดแต่ก็โดยภาพรวมแล้วก็ขอให้
คุณมนตรีครับผม
ครับเห็นด้วยกับพี่พจน์นะแต่ว่าจริงๆแล้วล่ะ เวลานักร้องเนี่ยส่วนมากแล้วเวลาร้องเพลงเนี่ยจะคิดว่าอ่ามันเพราะมากหรือไงไม่รู้ในการโหนจังหวะหรือ ดึงจังหวะเนี่ยบางทีมันดึงมากจนเกินไปไงอันเนี้ยเป็นการบ้านที่จะต้องทำเลยนะนักร้องเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยและเสียงเวลาถ้ามันเราเนี่ยร้องบางทีควรที่จะสุดจะลากเสียงให้สุดมันไม่สุดมันเลยขาดอรรถรสไปนิดแต่คุณก็ทำได้ดีนะนะ ก็เป็นกำลังใจให้
พี่ดาวค่ะ
ลำบากใจเนาะน้องเสียงดีหมดทุกๆคนนะคะ ติงนิดเดียวเองบางทีคำบางคำลงไม่เต็มคำอย่างคำว่าอธิษฐานเนี่ยไปฟังเอ่อเขาเรียกว่าต้นฉบับเยอะๆหรือฟังพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินฟังเยอะๆแล้วก็ฝึกนะคะฝึกมาใหม่แต่ว่าวันนี้ภาพรวมทั้งหมดก็คือยอดเยี่ยมมากๆค่ะโชคดีนะคะ
อาจารย์ครับ
ที่จริงอาจารย์ก็คาดหวังน้องแอมไปเยอะ แต่ด้วยแบตเตอรี่มันอ่อน วันนี้อ่อนแรงไปเลยตอนขึ้นก็ไม่ค่อยตรงจังหวะแล้วก็ร้องดึงจังหวะไม่สวยงามเท่าไหร่ แต่คอยลุ้นว่าจะได้เข้ารอบเปล่าครับ
ถ้าไม่เป็นนักร้องแล้วไปเป็นแดนเซอร์กับพี่ค่ะ
นั่น หาแดนเซอร์ตลอด
ฟังก็ลื่นนะฟังก็ลื่นแต่เพลงนี้จะมีคำร้องเยอะนะครับ จุดเสียงนิดเดียวนะครับตอนต่อเพลงนะ น่าจะบอกดนตรีให้เขาใช้นิดหนึ่งแล้วก็จะสวยกว่านี้ครับผม
ออกคำร้องไม่ทัน
ค่ะร้องเสร็จแล้วค่ะรู้สึกแบบโล่งแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็พอใจกับผลงานที่ทำออกไปนะคะแล้วก็เชื่อว่ากรรมการก็น่าจะพอใจในผลงานของน้องแอมเหมือนกันค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ